อ๋อม สกาวใจ ท็อปฟอร์ม ทวงบัลลังก์เจ้าแม่ใบ้หวย ลอตเตอรี่กระดิ่งเข้าเต็มๆ เรียกได้ว่าชาวเน็ตเฮ หลังอ๋อม สกาวใจกลับมาให้งวดแรกหลังหายไปนาน โดยงานนี้เธอนั้นได้โพสต์เลขกระดิ่งเงินกระดิ่งทอง งวด หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระบุข้อความว่าน้องกระดิ่ง ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าแม่กลับมาแล้ว หายไปนานมากแม่ กลับมางวดแรกปังๆนะคะสามสี่สอง ปังๆ และล่าสุดอ๋อม สกาวใจนั้นก็สุดท็อปฟอร์ม เมื่อเธอนั้นกลับมาทวงบัลลังก์เจ้าแม่ใบ้หวย ลอตเตอรี่กระดิ่งเข้าเต็มๆ งวด หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเธอนั้นได้โพสต์ภาพลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัว หกหก พร้อมระบุข้อความว่าเลขเบิ้ล หกหก ก็มานะคะ ในขณะที่กระดิ่งเงินกระดิ่งทองงวดแรกเข้าเต็มๆ ชาวเน็ตได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าขอบคุณนะคะแม่อ๋อมกระดิ่งน้อย สามสองสี่ ค่ะ ก่อนอ๋อม สกาวใจจะเข้ามาตอบว่าเย่เย่ดีใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ